เกียร์AUTO สองจุดสี่ GT Plus ประหยัดจากออกรถใหม่เกือบ สามแสน ค่ะ
I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
สวัสดีค่ะ ถูกและดีราคายุติธรรมต้องศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอยห้าค่ะ วันนี้เราพามาชมนะคะ Mitsubishi Triton นะคะ สี่ ประตูค่ะ รุ่น สองจุดสี่ GT Plus นะคะ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า ค่ะ รุ่น GT Plus นะคะ จะเป็นตัวรองท็อปนะคะ ตัวนี้นะคะตอนออกใหม่นะคะ จะอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นสามพัน บาทค่ะ ตอนนี้นะคะประหยัดไปถึง สามแสน บาทค่ะ ราคานะคะฝนฝากไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ ประหยัดไป สามแสน คุ้มมากๆเลยค่ะลูกค้า ออกคันนี้นะคะไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทค่ะ จัดไฟแนนซ์นะคะ ง่ายๆค่ะ ออกได้ทุกอาชีพค่ะ เพียงแค่โทรมาปรึกษานะคะ คันนี้นะคะ เดี๋ยวฝนจะพามาชมนะคะ รถคันนี้ มาด้วยชุดแต่งนะคะ ที่ลูกค้าท่านเดิมแต่งเอง แต่ว่า accessory ต่างๆ ถ้าลูกค้าไม่ชอบ ต้องการแบบเดิมๆ ก็สามารถถอดออกได้นะคะ คันนี้เป็นสีขาวมุกนะคะ มาพร้อมด้วยกระจังหน้าสีเงินนะคะ กันชนหน้าสีเดียวกับตัวรถค่ะ ตกแต่งด้วยโครเมียมค่ะ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ พร้อมด้วยไฟ daylight นะคะ แบบ แอล อี ดี ค่ะ ไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ เดี๋ยวส่วนของด้านข้างนะคะ ก็คือตัวนี้ล้อแม็กนะคะ ก็เป็นล้อสเปคเดิมก็คือล้อแม็กขอบ สิบแปด ค่ะ เป็นลายสี two-tone ลายสี two-tone ค่ะ ลายเดิมออกจากศูนย์เลย กระจกมองข้างนะคะ เป็นแบบโครเมียมค่ะ พร้อมด้วยไฟเลี้ยวนะคะ กระจกมองข้างพับและปรับไฟฟ้าได้ค่ะ ตกแต่งด้วยกันแมลง มือเปิดนะคะ เป็นโครเมียมเช่นกันค่ะ กุญแจนะคะ เป็นกุญแจรีโมทพร้อมด้วยตัวโหมดนะคะ ตัว keyless ค่ะ ชุดแต่งบันไดข้างจากศูนย์นะคะ ตัวนี้ใส่แม็กไลเนอร์ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ลูกค้าท่านเดิมนะคะ น่าจะเคยใส่หลังคามาแต่ว่าถอดออกเรียบร้อยแล้วค่ะ สติกเกอร์นะคะบอกรุ่นนะคะไททันพัทค่ะ ส่วนไฟท้ายนะคะ เป็นไฟท้ายที่เอกเป็นเอกลักษณ์ของมิของมิซูก็คือเป็นแบบ red light guide นะคะ ก็จะเป็นแบบลายเส้นค่ะ มาพร้อมด้วยนะคะ กันชนหลังนะคะ ที่มาจากศูนย์ค่ะ ตัวนี้นะคะมีกล้องถอยหลังให้ลูกค้านะคะ จากศูนย์เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมด้วยด้านบนนะคะ ก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามแบบ แอล อี ดี แล้วก็มีราวหลังคาให้เรียบร้อยค่ะ สำหรับในส่วนของเครื่องยนต์นะคะมิซูไททันนะคะ ก็จะอยู่ที่เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ไมเวกนะคะ วี จี Turbo ด้วยเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ซีซี นะคะ ด้วยแรงม้าสูงสุดนะคะ ที่แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้าค่ะ เดี๋ยวฝนพาไปชมด้านในนะคะ ว่าห้องผู้ห้องผู้โดยสารกว้างขนาดไหนค่ะ ไปชมกันค่ะ ฝนเปิดให้ชมห้องผู้โดยสารนะคะ เปิดด้านหน้าก่อนเนาะ ตัวนี้เป็นเบาะหนังแท้นะคะ จากโรงงานค่ะ จะเป็นภายในนะคะ เป็นโทนสีดำนะคะ เข้าชุดกับเบาะหนังนะคะ พวงมาลัยนะคะ ก็เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังแบบสีก้านค่ะ ตัวซ้ายมือก็จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ใช้ร่วมกับตัวเครื่องเล่น แอล ซี ดี นะคะ รองรับแอปพลิเคชันนะคะ ทั้ง iOS แล้วก็ Android ค่ะ ส่วนด้านขวามือนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบ Cruise Control นะคะ มาพร้อมด้วยนะคะ ระบบ Start Stop Engine ค่ะ ตัวปรับกระจกไฟฟ้านะคะ พับและปรับไฟฟ้าอยู่ด้านนี้ค่ะตัวลื่นป้องกันการลื่นไถลขึ้นทางลาดชันค่ะ เกียร์อัตโนมัตินะคะ แบบหกจังหวะค่ะ ส่วนของแอร์นะคะ ก็จะเป็นแอร์แบบออโต้ค่ะ ที่บังแดดอ่าสองทั้งสองด้านนะคะ ทั้งด้านคนขับแล้วก็คนนั่งค่ะ กระจกมองหลังนะคะ แบบปรับแสงอัตโนมัติค่ะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ชอบกระบะเกียร์ออโต้นะคะ ได้ค่ะ ถือว่าราคาพิเศษสุดๆค่ะ เพียงแค่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ก็ได้กระบะออโต้นะคะ ขับสบายก็ยังใช้บรรทุกของได้อีกค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่ดู ได้เลยค่ะของเรานะคะมีการตรวจสอบโครงสร้างตัวถังนะคะ รับประกันไม่มีชนหนักไม่มีพลิก เราเรียกให้ลูกค้าเรียกดูได้ค่ะ ลูกค้าท่านต้องทดลองขับนะคะ โทรหา ฝากไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ โปรโมชั่นออกรถเริ่มต้นที่ ศูนย์ บาท ผ่อนได้นาน แปดสิบสี่ งวด ดอกเบี้ยต่ำสุดจากทุกธนาคารค่ะ ไม่ว่าอาชีพไหนก็ซื้อได้ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วไทยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ต้องการมาทดลองขับนะคะ search Google ง่ายๆว่าศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย ห้า ค่ะ โชว์รูมของฝนนะคะ อยู่ที่บนถนนรามอินทราค่ะ กมหนึ่งค่ะ ซอย ห้า แยก เก้า ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ต้องการสอบถามโปรโมชั่นก่อนนะคะ สามารถโทรหาฝนน้องหนิงหรือว่าพี่นิกนะคะ เบอร์โทรฝนฝากไว้ภายใต้คลิปนี้นะคะ สามารถปรึกษาฟรีนะคะ เจ็ดโมงเช้าถึงเที่ยงคืนค่ะ